สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงน้ำตาลมาอยู่ที่ ศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีทำไมเวลาพูดรอเรือชอบลิ้นพัน ชลบุรี แล้วก็ ภารกิจของลุงน้ำตาลวันนี้นะครับก็คือจะเอาบอร์ด ซิงเกอร์นะครับ บอร์ดซิงเกอร์ดิจิตอลนะครับไอ้รุ่น Get Rich ตัวแรกนะครับเขาเรียก เอ ศูนย์ หนึ่ง หรือไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซิงเกอร์ A รุ่น เอ ศูนย์ หนึ่ง แบตรุ่นอ่าบอร์ดรุ่นนี้เนี่ย ตู้น้ำมันรุ่นเนี้ยบอร์ดเขาจะมีแบตเตอรี่นะครับสีเขียวๆอยู่กลางบอร์ด ซึ่ง ถ้าใช้งานไปนานๆ แบตลูกเนี้ยจะบวมหมดอายุจะบวมและระเบิดอ่าแตกแล้วน้ำกรดมันก็จะไหล เข้าไปปีอ่าไหลเข้าไป ไหลเข้าไปโดนลายปิ้นอะไรลายวงจรแผงวงจรด้านในคือไหลไปโดนตรงไหนก็จะเสียตรงนั้นนะครับ ทีเนี้ยลุงน้ำตาลก็เลยแนะนำให้ เปลี่ยนอ่าจากแบตไอจากแบตเตอรี่ตัวเนี้ยมาเป็นรางถ่าน เป็นแบตกระดุมนะครับเป็นถ่านกระดุม คุณนี้เอาไว้ตรงไหน ก็เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะครับว่า แบต อ่า พอเปลี่ยนเป็นแบตไอแบบกระดุมแล้วนะครับเปลี่ยนใส่รางถ่านแล้วใส่ อ่าถ่านแบบกระดุมอ่ะ มันจะไม่เสียมันจะไม่แตกมันจะไม่มีน้ำกรดนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดู เห็นไหม สีเงินเงินเนี่ย อันเนี้ย เขาเรียกแบตกระดุมนะครับอ่าถ่านกระดุม มันจะไม่แตกจะไม่ระเบิด ซึ่งเม็ดเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นถ่านแบบนี้อ่ะคนนี้ เนี่ย ซึ่งเวลาอายุการใช้งานนานๆไปอ่ะมันจะทำให้ อ่า ปิแตกแล้วน้ำกรดก็จะไหลไปโดน อ่าพวกลายวงแผงวงจรของบอร์ดนะครับแล้วก็จะทำให้เสีย ไปเดี๋ยว ไปถึงตอนนี้ขับรถอยู่ เปิดคลิปบนรถอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าลุงน้ำตาล จะถอดเปลี่ยนยังไง ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาอยู่บริเวณจุดที่ จะทำการเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ก็เป็นตู้ซิงเกอร์รุ่น เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไปเดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะเปลี่ยนบอร์ดให้ตู้ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องปิดครับไม่เป็นไร ไป เดี๋ยวมาเปลี่ยนบอร์ดกัน ให้คนนี้ไขกุญแจก่อนแดดก็ส่องดีจังเลยฝั่งนี้ ก็จะให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ ถ่านตัวนี้นะครับเนี่ย ที่ลุงน้ำตาลไปเปลี่ยนมาให้ แล้วก็จะให้ดูแบตอ่าแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ แบตเตอรี่ตัวเก่าของเจ้าตัวนี้ นี่นะครับ แบตตัวเก่าของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงเนี้ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย ลุงน้ำตาลเอาออกแล้วก็ใส่ แบตกระดุมเข้าไปนะครับ เนี่ย แบตแบบนี้เวลาถ้าสมมุติ อายุการใช้งานนานๆไปมันจะปรินะครับมันจะแตกแล้วน้ำกรดมันจะไหลออกมา นี่นะครับไปเดี๋ยวมา เปลี่ยนกันเลยดีกว่า พอเปิดมานะครับก็จะเจอบอร์ดอยู่ด้านนี้นะครับ ลุงน้ำตาลก็ต้องไข ฝาครอบบอร์ดออกนะครับเนี่ย มันจะมีน็อตอยู่สี่ตัว ก่อนจะเปลี่ยนเดี๋ยวลุงน้ำตาล ปิดสวิตช์ก่อน ปิดไฟก่อนนะครับ มาเดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน หลังจากที่ไข เปิดฝาล็อกแล้วนะครับเราก็ออกมา เราก็จะไปเจอบอร์ดอยู่ด้านในนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย แบตรุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งลุงน้ำตาลไปเปลี่ยนให้เป็นเป็นแบบนี้ นี่นะครับ อนาคตนะครับก็คือถ้าแบตมันแตก แบตมันบวมแล้วมันแตกน้ำกรดไหลไปโดนอะไรก็ช่างนะครับไหลไปโดนตรงไหนตกก็จะเสียหมดนะครับบอร์ดก็จะเสียแล้วจะเสียค่าซ่อมแพงมากนะครับ ทางที่ดีก็เอามาเปลี่ยนก่อนเลยดีกว่าก่อนที่มันจะแตกนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาตถอดบอร์ดก่อน ตู้นี้ลุงน้ำตาลเคยมาซ่อมให้รอบหนึ่งนะครับซึ่งไปโดนช่างจากที่ไหนไม่รู้นะครับ ก็มาลื้อสักกระจุยหมดเลยลื้อหมดเลยแล้วก็ใส่สายไม่ถูกนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะทำก่อนตอนนี้ ขออนุญาตแกะบอร์ดออกมาก่อนเพื่อจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เปลี่ยนบอร์ดตัวใหม่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวจะเปิดเครื่อง test กัน เพราะว่าเดี๋ยวต้อง test น้ำมันลิตรอ่า test ลิตรน้ำมันด้วยนะครับเนี่ย อ่ะเปิดเครื่องกัน โอเค ไปเดี๋ยวรอให้เขา reset ตัวเองแป๊บนึงก่อน
ตู้น้ำมันหยอดเหรียญยินดีให้บริการค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอเขา reset ตัวเองนะครับ แล้วเนี่ย หลังจากเปลี่ยนเดี๋ยวลุงน้ำตาลต้องจูน จูนจอภาพให้คมชัดขึ้นนะครับ เนี่ยตอนนี้เขากำลัง reset มาที่ระบบแบงค์ระบบเหรียญ โอเคเดี๋ยวไปจูนภาพก่อน วิธีการจูนภาพก็นี่เลยนะครับจอภาพมันจะมีนี่ ให้จูนอยู่นะครับเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเปิดไอ้นี่ก่อน ให้เพื่อนๆดูนะครับมันจะมีที่จูนอยู่ตรงนี้ หนูดูด้วยนะว่าชัดยัง อะไรนะ มามาดูว่าชัดหรือยังจอภาพ นี่นะครับ มันก็จะชัดละตอนนี้ ก็ต้องถ่ายห่างๆครับเพราะลุงน้ำตาลเปิดแฟลชไว้ ไปทีนี้ก็จะมา test ลิตรกันนะครับ โน่นกาตวงลิตร อ่าคุณนี้เขาตั้งไว้ที่ไอ้ ลืมดูบอร์ดแกเลยว่าแกตั้งไว้ที่เท่าไหร่
สี่สิบเก้าห้าสิบ
โอเค เดี๋ยวมาตั้งราคานะครับ สี่สิบเก้าห้าสิบอ่ะของแกนะ
ใช่
อ้าวทำไมจอไม่ติด
จำจันนะ
ตอนนี้เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะทำการ test ลิตรนะครับ ตอนนี้ลูกค้าตั้งอยู่สี่สิบเก้าห้าศูนย์นะครับ ไปเดี๋ยวมา ลอง test ลิตรกันก็หยอดไปห้าสิบ ก็ลุงน้ำตาลก็จะหยอดไปห้าสิบบาทนะครับ หยอดที่คุณนี้
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง
ยอดเลย
บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
ทำไมสั่นๆกลัวอะไร
มันต้องรอใช่ปะ
ไม่ต้องรอตัวเองไม่ดันได้สุดอ่ะ อ่ะ ตอนเนี้ย ไปติดอีกอะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ทำไม ทำไมคุณนี้ชอบมือสั่นนะ เวลาหยอดตังค์เนี่ย ก็หยอดแบบธรรมดานะ เนี่ย ทำไมไม่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ครบแล้วห้าสิบบาท
อ้าวเมื่อกี้เหมือนไม่ขึ้น โอเค มา ดูกันนะครับว่าตรงลิตรหรือเปล่า กดจ่าย
กดเลย พอดี
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อ่าเกินนิดนึงนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะปรับลด ปรับลด ไปนิดนึงเกินไหม
เพราะว่ามันห้าสิบอ่ะ
เออมันก็พอดีพอดีครับไม่เกินโอเคไม่ต้องปรับ
พอดีอ่ะ
ไปเดี๋ยว ทีนี้จะเอาน้ำมันไปเทคืนนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็ มาเปลี่ยน แบตให้ กับเจ้าตู้ น้ำมันซิงเกอร์เกตลิสนะครับรุ่น เอ ศูนย์ หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะรุ่น เอ ศูนย์ หนึ่ง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เพื่อนๆท่านไหนที่มีตู้น้ำมันซิงเกอร์นะครับ อยากจะ อยากจะที่อยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนลังถ่านนะครับก็ส่งมาเปลี่ยนกับลุงน้ำตาลได้นะครับคือ ข้อดีของการเปลี่ยนเนี่ย เพื่อป้องกันเวลาแบตระเบิดไอ้แบตมันบวมแบตมันปริแล้วน้ำกรดไหลไปโดนบอร์ดของท่านจะเสียนะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ถ้าสนใจจะเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบต ก็ส่งมาให้ลุงน้ำตาลเปลี่ยนได้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ